ในการฝึกความนึกคิดของตนเอง จงปล่อยให้อดีตเป็นอดีต ถ้าเราเผลอให้ความคิดของเราที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต มาจับติดต่อกันเป็นห่วงโซ่แล้ว ก็หมายว่าเราจับตัวเองใส่กรงขัง ในฝ่ายตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ยอมให้ใจของเราข้องติดอยู่ในสิ่งใดๆเราจะลุถึงความหลุดพ้น เพื่อผลอันนี้เราจึงถือเอาความไม่ข้องติดว่าเป็นหลักหรือต้นตออันเป็นประธานสำคัญ การทำตัวเราเองให้เป็นอิสระ จากการถูกดูดดึงไปตามอารมณ์ภายนอกนี้เรียกว่า ความไม่ตกอยู่ภายใต้วิสัยของอารมณ์ เมื่ออยู่ในฐานะที่จะทำได้ดังนั้น สภาพธรรมที่มีในเราก็จะบริสุทธิ์ เพื่อผลอันนี้เราจึงถือเอาความไม่ตกอยู่ภายใต้วิสัยของอารมณ์ว่าเป็นมูลรากอันสำคัญ การดำรงใจไว้ให้เป็นอิสระจากอำนาจของกิเลสในทุกๆลักษณะของสิ่งที่แวดล้อมรอบตัวเรานี้เรียกว่า ความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก ใจของเราลอยอยู่สูงเหนือสิ่งต่างๆที่แวดล้อมเรา และในทุกกรณี เราไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมามีอิทธิพลครอบงำในการที่ใจของเราจะทำหน้าที่ของมัน แต่ว่ามันเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวงในการบีบบังคับใจไม่ให้คิดอะไรเสียหมด เพราะแม้เราจะทำได้สำเร็จในการบังคับเช่นนั้น และเราดับจิตลงไปในขณะนั้น เราก็ยังคงต้องเกิดใหม่ ในภพใดภพหนึ่งอยู่ดี จงกำหนดความข้อนี้ไว้เถิด บรรดาท่านผู้เดินทางทั้งหลาย มันเป็นความชั่วอย่างพอตัวทีเดียว สำหรับคนที่ทำอย่างผิดพลาด เนื่องมาจากไม่เข้าใจความหมายของธรรมบัญญัติข้อนั้น และมันจะเป็นความชั่วมากขึ้นไปเพียงใดอีก ในการเร้าใจให้ผู้อื่นพากันทำตามเป็นบริวารของตน เมื่อหลงเสียแล้วเขาก็มองไม่เห็นอะไร และยิ่งกว่านั้น เขายังแถมเป็นผู้กล่าวตู่พระพุทธวจนะ อยู่ตลอดกาลเป็นนิจด้วย เหตุฉะนั้นแหละ เราจึงถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก ว่าเป็นผลที่จำนงหวังของเรา ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย อาตมาจะอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกว่า ทำไมเราจึงถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก มาเป็นผลที่จำนงหวังของเรา เพราะเหตุว่ามีคนเขาบางประเภท ได้โอ้อวดว่าเห็นแจ้งจิตเดิมแท้ แต่ก็กำลังถูกอารมณ์ที่แวดล้อมลากเอาตัวไป วิตกต่างๆเกิดขึ้นในใจของเขา ถูกแวดล้อมอยู่ด้วยมิจฉาทิฏฐิ อันเป็นกระแสแห่งความหลงและกิเลสทุกๆชนิด ก็ในจิตเดิมแท้ซึ่งเป็นตัวสำแดงแห่งความว่างนั้น ไม่มีอะไรสำหรับให้ใครลุถึงเสียเลย ฉะนั้นการที่มาเอ่ยอ้างว่ามีการลุถึง และกล่าวพล่อยๆถึงความดีหรือความชั่วเหล่านั้น ล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิและกิเลส เพื่อผลอันนี้เอง เราจึงได้ถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก ว่าเป็นผลที่จำนงหวังในนิกายของเรา ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ก็ในเรื่องความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตกนั้น อะไรเล่าเป็นสิ่งที่เราควรสลัดเสียให้สิ้นเชิง และอะไรเล่าที่เราควรปักใจของเราลงไป เราควรสลัดของที่เป็นคู่คู่อย่างตรงกันข้ามกันเสียให้สิ้นเชิง พร้อมทั้งอกุศลเจตสิกทุกๆอย่าง และเราควรปักใจของเราลงไปที่ภาวะแท้จริงของตถตา ความเป็นแต่อย่างนั้นอย่างเดียวเป็นอย่างอื่นอีกไม่ได้ เพราะเหตุว่าตถตา นั่นแหละเป็นตัวการแท้ของวิตก และวิตกเป็นผลแห่งการไหวตัวของตถตา ตัวแท้ของตถตาซึ่งเบ่งบานขึ้นถึงระดับเด่นชัดนั้นต่างหากที่ทำให้วิตกนั้นเกิดขึ้น หาใช่เพราะอวัยวะสำหรับรู้สึกอารมณ์นั้นๆไม่ ตถตาย่อมทรงไว้ซึ่งคุณลักษณะของตัวมันเอง ฉะนั้นมันจึงสามารถให้กำเนิดแก่วิตก ปราศจากตถตาเสียแล้ว อวัยวะสำหรับรู้สึกอารมณ์และอารมณ์นั้นๆย่อมสลายลงทันที ผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย เพราะเหตุที่คุณลักษณะของตถตาต่างหากที่ทำให้เกิดแก่วิตก ฉะนั้นอวัยวะสำหรับรู้สึกอารมณ์ต่างๆของเรา ไม่จำเป็นจะต้องพลอยด่างพร้อยหรือเศร้าหมองไปด้วยในทุกๆเหตุการณ์ แม้ว่ามันจะเป็นผู้ทำหน้าที่ในการดูการฟังการสัมผัสการรู้ก็ตาม และตัวภาวะแท้ของเราก็อาจยังแสดงตัวเองให้ปรากฏได้ทุกเวลา เพราะเหตุฉะนั้น พระสูตรนั้นจึงกล่าวว่า ผู้ที่คล่องแคล่วในการแยกแยะธรรมลักษณะนานาประการ เพื่อความเข้าใจอันถูกต้องได้ จักเป็นผู้ตั้งอยู่อย่างไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมอันเอก